เราเคลื่อนไปอยู่ที่ลมเรารู้ทัน หายใจแล้วจิตหนีไปคิดเรารู้ทันทำอย่างนี้นะ
ครับ ตอนหลังผมมาเลยมันใช้พุทโธครับ
พุทโธก็ได้
แต่รู้สึกว่าพุทโธจะตามได้ทันนิดหนึ่งแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าบางครั้งก็ยังหลงไป
ไม่ห้ามนะ
ครับ
หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้อย่ากลัวหลงนะ
ครับ
ถ้ากลัวว่าจะหลงแล้วไปบังคับไว้จิตจะแน่นๆไม่ถูกหรอก
ครับ
ให้หลงแล้วรู้แล้วถูกที่สุด
ครับหลวงพ่อครับเวลาผมเดินจงกรมเนี่ยผมเองไม่รู้สึกแต่ว่าลูกหรือแฟนเนี่ยเขาจะเห็นว่าเหมือนเราคล้ายๆกับเหมือนเราเดินเหมือนบังคับอะครับ
แสดงว่าเขาเก่ง <laughs> เราจงใจปฏิบัติมันจะบังคับ
ใช่ตั้งใจครับ
ตั้งใจเยอะไปไม่ถูกหรอก
ครับ
นะ
แต่ก็เริ่มจากที่หลวงพ่อแนะนำว่าถ้า
เรา ก็รู้ว่าบังคับอยู่นะเดี๋ยว
5 นาที 10 นาทีตอนนี้ก็ได้ประมาณ20-30 นาทีได้ครับ
เราไม่ใช่กลายเป็นนักบังคับผู้เก่งกล้านะ <laughs> บังคับได้นานไม่ใช่
ครับ
เรารู้ทันว่าบังคับอยู่นะ
อืม
ดูไปสบายๆเนี่ยถ้าจิตอย่างนี้จะเป็นจิตบังคับ
ครับ
นะอย่ารวมจิตเข้ามา
อืม
อย่าอัดเข้ามานะ
มันแน่นๆนะ
ดู มันจะแน่น
ครับ
เนี่ยถ้ามีนั้นแน่นมันหนักมันแข็งมันซึมมันทื่อนะอันนี้ผิดละ
ครับ
ถ้าผิดแล้วเลิกไปก่อน
ครับ
เริ่มต้นใหม่
ครับ ขอบคุณครับ
หมดแล้วล่ะ รับพรนะรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง